สวัสดีครับ ผมนาย TANAKORN พงษ์อินทร์นะครับ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ ep 8 แล้วนะครับ อ่าก็จะต่างจาก ep เจ็ด อยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนจากเลขฐาน สิบหก นะครับ เป็นเลขฐาน แปด นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ คือเดี๋ยวผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ ก็คือสูตรหลักสูตรลัดนะครับ ก็คือจะมีเลขประจำหลักอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ของเลขฐาน แปด นะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สี่ นะครับ ก็ถ้ารวมกันก็เป็น เจ็ด นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เกินกันนะครับ เกินเป็นเลขฐาน แปด นะครับ ก็โจทย์ก็ให้มานะครับเป็น ศูนย์จุดห้าหก นะครับก็ข้อนี้ก็ดูง่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็แปลงเป็นเลขฐาน สอง ใช่ไหมครับ คือทีเนี้ยเราจะมาแปลงเป็นเลขฐาน สอง แล้วก็มีอยู่ สอง ตัวอย่างนะครับ ก็คือมีใช้กับไม่ใช้นะครับ ถ้าใช้เนี่ยจะเป็น หนึ่ง นะครับ ส่วนไม่ใช้เนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์ก็ให้มา ศูนย์จุดห้าหก ใช่ไหมครับ ศูนย์ นะครับ อ่าเลขอ่าประจำหลักทั้ง สาม ตัวเนี่ยมีอันไหนบ้างที่ใช้นะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ใช้ทั้ง สาม ตัวเลยครับ เราก็ไม่ใช้ใช่ไหมเราก็ใส่เป็น ศูนย์ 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 ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับ ก็จะมี ห้า กับ หก นะครับ ห้า กับ หก ก็ได้ใช้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่บวกกันแล้วได้ ห้า นะครับ ก็จะมี สี่ นะครับ บวกกันกับ สอง ได้หรือเปล่าครับ อ่า ก็เกินนะครับ เราก็ไม่ใช้ สอง นะครับ ใช้ สี่ แล้วก็จะก็ใส่เป็น หนึ่ง นะครับ ไม่ใช้ สอง นะครับ เราก็ใส่เป็น ศูนย์ นะครับ สี่ บวก หนึ่ง นะครับ ก็เป็น ห้า แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ สี่ กับ หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ใส่เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ไม่ใช้ สอง นะครับ อ่า แล้วก็มาดูเลข หก กันบ้างนะครับ หก นะครับ เราก็ใช้ใช่ไหมครับ เลข สี่ นะครับ แล้วก็เลข สอง นะครับ ที่มันบวกกันแล้วเป็น หก นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เลข หนึ่ง เราจะไม่ใช้นะครับ ถ้าเราใช้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกินนะครับ เป็นเลข เจ็ด นะครับ มันก็จะไม่ได้เลข หก นะครับ ทีนี้เราก็มา รวมเลขกันเลยนะครับ ผมก็บอกไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ ให้บวกจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ก็เลขศูนย์เนี่ยมันก็ไม่มีค่าอะไรแล้ว เราก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็เริ่มจากนี่เลยครับ เลขห้านะครับ ก็มี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เป็นเลข แปด นะครับ แปลงเป็นเลขฐานสองนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ ครับ ขอบคุณครับ